เปลี่ยนไอเดียให้เป็นจริง DAJA S สี่ เครื่องแกะสลักเลเซอร์พลังสูง ยี่สิบ วัตต์ ขนาดกระทัดรัดแต่ความสามารถระดับอุตสาหกรรม แกะสลักโลหะพลาสติกหนังได้คมกริบในพริบตาครับเหมาะทั้งงาน DIY ของขวัญสุดพิเศษหรือใช้ในเวิร์กช็อปเครื่องประดับ แม่นยำ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ ความเร็ว หมื่น มิลลิเมตรต่อวินาที ซอฟต์แวร์อัจฉริยะรองรับ คิว อาร์ Code Serial แล้วก็ Vector นะครับ พร้อมประกันสินค้าใช้งานง่ายแม้บนโต๊ะทำงานนะครับ ใครสาย craft สายเลเซอร์ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยครับ DAJA S สี่ เครื่องแกะสลักเลเซอร์พลังสูง ยี่สิบ วัตต์ที่ตอบโจทย์ทุกงานสร้างสรรค์ ขนาดเล็กใช้งานง่ายแต่พลังงานจัดเต็ม พร้อมระบบแกะสลักแม่นยำระดับอุตสาหกรรมครับ จุดเด่นที่คุณจะต้องเลือก DAJA S สี่ นี่ก็เพราะว่าเลเซอร์พลังสูง ยี่สิบ วัตต์ แกะสลักได้ทุกพื้นผิวโลหะพลาสติกแล้วก็หนัง แม่นยำสูงสุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ แกะสลักรายละเอียดเล็กจิ๋วก็ยังคมกริบนะครับ ระบบสแกนไวนะครับ หมื่น มิลลิเมตรต่อวินาทีทำงานรวดเร็วทันใจ เลนส์อุตสาหกรรมแบบควอสนะครับ จุดแสงสม่ำเสมอคมชัดทั่วแผ่นงานนะฮะ โหมดตัวอย่างภาพแบบเรียลไทม์ครับ เห็นภาพก่อนเริ่มงานจริง ระบบปุ่มเบรกฉุกเฉินแบบ Self Lock นะครับ กดหยุดได้ทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ รองรับการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปเครื่องประดับ แกะชื่อลวดลายบนแหวนกำไลได้ง่ายดายนะครับ ของขวัญ DIY สร้างของขวัญสุดพิเศษด้วยลวดลายส่วนตัวครับ งาน craft หรือว่างานศิลปะ เพิ่มมูลค่าให้งานแฮนด์เมดของคุณครับท่านครับ ซอฟต์แวร์อัจฉริยะในตัวรองรับภาพไฟล์เวกเตอร์นะครับบาร์โค้ด คิว อาร์ Code นะครับ สร้างลวดลายต่อหมายเลข serial หรือว่าวันที่อัตอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เหมาะกับทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานสายการผลิตนะครับ การลองไฟ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ รับประกันโดยซัพพลายเออร์มั่นใจทุกการใช้งาน ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย แม้ที่โต๊ะทำงานนะครับ คลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม และกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วครับ